สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้นะจ๊ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าพบเจอกับช่องครัวคุณหญิงก็ต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับมาฝากทุกคนกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าวันนี้หญิงเข้าครัวเนี่ยจะพาทุกท่านทำเมนูอะไร พร้อมแล้วเข้าครัวไปเลยจ้า เมนูที่หญิงจะพาทุกท่านทำในวันนี้นะคะ เป็นสูตรของการทำน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะคะ จะใช้เป็นทั้งน้ำจิ้มก็ได้ หรือใช้เป็นตัวเบสนะคะสำหรับการทำน้ำซุปแจ่วฮ้อนก็ดีนะคะ รสชาติเขาบอกว่าเด็ดมาก ใครที่เคยทานแจ่วฮ้อนนะคะ แต่ละที่อาจจะสูตรคนละแบบกัน แต่ว่าที่ร้านหญิงนะคะ หญิงจะใช้สูตรนี้ วัตถุดิบหลักพระเอกของเราเลยนะคะ แน่นอนอยู่แล้วขาดไม่ได้คือน้ำมะขามเปียกนะคะ วันนี้หญิงใช้เป็นน้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งมีความเข้มข้นสูงแล้วก็สะดวกสบาย มีเนื้อเนียนละเอียด แล้วก็รสชาติที่คงที่นะคะ เดี๋ยวหญิงจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของใต้คลิปนะคะ พร้อมกับคำอธิบายส่วนผสมต่างๆที่ใช้ทำคลิปในวันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่วางไว้ได้เลยนะคะก็เพิ่มความสะดวกสบาย และก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราสามารถสั่งซื้อมาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกไปหาซื้อให้ ติดโรค หรือว่าเสี่ยงต่อการติดโรคโควิดได้นะคะ อันนี้ก็ปริมาณพันกรัม ใช้ทำน้ำจิ้มสำหรับสูตรตามคลิปของหญิงเนี่ยได้ถึงสี่ครั้งกันเลยทีเดียวนะคะ ก็มีสารกันบูดในตัว สามารถทำให้น้ำจิ้มของเราเก็บรักษาได้นานขึ้นด้วยนะคะ เพื่อนๆก็สั่งซื้อตามลิงก์ที่หญิงวางไว้ใต้คลิปได้เลยจ้า แล้วก็มีส่วนผสมอื่นๆดังนี้นะคะ น้ำเปล่านะคะเพื่อนๆ ก็น้ำเปล่าน้ำสะอาดธรรมดาของเรานี่แหละค่ะ ใช้น้ำเย็นน้ำเปล่าธรรมดา อันนี้ก็คือในส่วนของน้ำมะขามเปียกนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เอา ผลิตภัณฑ์ให้ดูนะคะ นี่คือหน้าตาของน้ำมะขามเปียก หลังจากเทแล้วก็จะได้หน้าตาเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบายค่ะ เราจะได้มา ทั้งน้ำทั้งเนื้อข้นๆเลยนะคะ ไม่ต้องได้กากใยของเขา หรือมีเศษของเปลือกติดมานะคะ ถ้าเราทำไว้ขายก็แนะนำให้ใช้แบบนี้ นี่ก็จะเป็นน้ำ น้ำปลานะคะ เลือกใช้น้ำปลาดีนิดนึง เขาจะได้ไม่รสชาติเค็มนะคะ น้ำมะนาวคั้นสด อันนี้จะเป็นหน้าตาของผิวมะกรูดค่ะ ก็มีทั้งติดเปลือกมานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เนื้อขาวๆที่ติดอยู่ชั้นในต่อจากเปลือกนะคะ อันนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ หญิงก็จะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเดียวกับน้ำมะขามเปียกนะคะ มีแบบอบแห้งที่เขาอบแห้งนะคะ คือฆ่าเชื้อโรคเชื้อราอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บไปใช้ได้นานทำได้หลายๆครั้งเลยนะคะสำหรับการอบแห้ง วันนี้เราใช้เป็นผิวมะกรูดสด ใบโหระพาสดนะคะทำความสะอาดแล้วก็เด็ดแบบนี้ นี่จะเป็นตัวของกระเทียมจีนปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หอมหัวแดงนะคะ ใช้เป็นหอมแดงเล็กนะคะ จะหอมมากปอกเปลือกแล้วก็หั่นเขาแบบนี้ จะช่วยเครื่องปั่นทำงานง่ายขึ้น นี่ก็จะเป็นใบมะกรูดสดนะคะ ก็จะฉีกเอาเฉพาะใบแล้วก็มาซอยแบบนี้ ซอสถั่วเหลืองหรือว่าซอสฝาเขียวของเรานั่นเองค่ะ เพิ่มรสชาติและสีสันให้สวยงาม อันนี้จะเป็นตัวของพริกป่นนะคะ ถ้าเราใช้พริกป่นสำเร็จรูปก็จะมีความละเอียดกว่านี้ แต่ว่าความหอมเนี่ยหญิงเลือกใช้ที่จะคั่วเองแล้วก็ โขลกนะคะ ก็จะได้เนื้อที่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่หยาบๆแบบนี้ แต่ว่าได้ความหอมเผ็ดแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจะเลือกใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะได้ความหวานนวลนะคะ ไม่ออกหวานแหลมเหมือนน้ำตาลทราย แล้วก็ทำให้น้ำจิ้มของเราเข้มข้นด้วยนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นเกลือนะคะ เกลือแกงธรรมดานี่แหละค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ข้าวคั่วนะคะ กรณีที่เราทำทานเองนะจ๊ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปในขั้นตอนที่เราจะปรุงน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนี่ได้เลยนะคะ จะอืดจะอะไรก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราทำทานเองคือทำใช้เลยอะค่ะ แต่สำหรับใครที่ต้องการทำเป็นสต๊อกเก็บไว้เหมือนหญิงเนี่ย แนะนำว่าให้ใส่ทีหลังนะคะ ตอนที่เราปรุงเป็นน้ำจิ้มแจ่ว หรือใส่ในขั้นตอนที่เราทำน้ำซุป น้ำซุปเนี่ยเราใส่ข่าใส่ตะไคร้ฉีกใบมะกรูด แล้วก็เติมน้ำจิ้มแจ่วนี้ลงไปก็กลายเป็นน้ำซุปแสนอร่อยได้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะเด็ดใบโหระพาสดๆลงไปด้วย แล้วก็ตามด้วยตัวของผักชีใบเลื่อยก็จะได้น้ำซุปแจ่วฮ้อนที่อร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวนะคะ เราก็จะทำในขั้นตอนนั้นนะคะ เราจะไม่ใส่ในคลิปนี้ มาเริ่มขั้นตอนการทำได้เลยนะคะ เราจะใช้ของที่ มีเนื้อหยาบนะคะ มาปั่น ส่วนของที่เป็นของเหลวอื่นๆเราก็จะผสมตอนเราปรุงนะคะ หอมหัวแดงเล็กตามด้วยกระเทียม ใบมะกรูดซอยที่หญิงสับๆซอยๆเข้ามาเนี่ยเพราะว่าจะช่วยเครื่องปั่นทำงานง่ายขึ้นนะคะ ผิวมะกรูดนะคะ นี่เครื่องสมุนไพรแน่นๆเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาสดนะคะ เราจะช่วยในการปั่นของเขาโดยการ ใส่น้ำเปล่านะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากใส่น้ำเปล่าเนี่ยจะใช้เป็นน้ำกระเทียมดองก็ได้นะคะ แต่ว่าหญิงจะเลือกใช้เป็นน้ำน้ำเปล่า เพราะว่าเมื่อไปผสมกับส่วนอื่นๆแล้วจะได้รสชาติที่พอดีนะคะ เดี๋ยวจะ เค็มเกินไปนะคะ ถ้าเราใช้น้ำกระเทียมดองไม่ก็จะหวานเกินไป วันนี้เราจะปั่น หยาบนะคะ ค่อนไปทางละเอียด เพราะว่าเราจะใช้เป็น น้ำเบสที่ใช้ทำน้ำแจ่วฮ้อนนะคะ แต่ถ้าใครใช้เป็นน้ำจิ้มนะคะ แนะนำว่าให้ปั่นละเอียดเลยนะคะ เวลาจิ้มเราจะได้รสสัมผัสที่ดีนะคะ ทานอร่อยด้วย วันนี้เราจะปั่นหยาบนิดนึงนะคะ เริ่มการปั่นได้เลยจ้า หยาบค่อนไปทางละเอียดนะคะ ใช้เป็นเบสน้ำซุปนะจ๊ะ ปั่นได้เลยค่ะ ใช้เครื่องนะคะ กดคลุกๆเข้าไปก่อน ผสมผสมเข้ากันแล้วก็ ทำการปั่นละเอียด หรือว่าหยาบได้เลยนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของส่วนผสมนะคะ ที่ไม่ได้ปั่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะนำมาผสมในภาชนะเพื่อจะตั้งไฟต่อไปนะคะ ในบางส่วนนะคะ จากทั้งหมดนี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นกระทะนะคะ เพราะว่าก้นเขาจะแบน เพื่อนๆจะได้มองเห็นส่วนผสมต่างๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องจุดไฟนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกเข้มข้นของเราลงไปจ้า หลังจากน้ำมะขามเปียกแล้วนะคะ ก็จะตามด้วย ส่วนผสมอื่นๆก็คือน้ำปลานะคะ หลังจากใส่น้ำปลาเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวนี่เพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่นะ เราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้กลิ่นของเขาและรสชาติของเขายังหอมอยู่นะคะ ตัวที่สามก็จะเป็นซอสถั่วเหลืองหรือซอสฝาเขียวของเรา ใส่แค่สามส่วนนี้ก่อนนะคะ แล้วทำการจุดไฟ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เพื่อเคี่ยวส่วนผสม ให้เข้ากันในสามตัวนี้ให้เข้ากันก่อน ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คือมีความเนียนขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวที่เราได้เตรียมไว้นะคะ อันนี้สังเกตนะคะว่ามันยังไม่เข้ากันนะคะ มันยังแยกเป็นหลายๆสีอยู่นะคะ หลังจากสามส่วนแรกนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถนำน้ำตาลลงไปได้เลยนะคะ ที่เลือกใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ดีเนี่ย เขาจะได้ความหวานนวลนะคะ ไม่หวานแหลมเหมือนน้ำตาลทราย และก็ทำให้ส่วนผสมเนี่ยข้นเหนียวเร็วขึ้น ลดเวลาการเคี่ยวนะคะ น้อยลง แล้วก็ทำให้ส่วนผสมต่างๆสามารถเข้ากันได้ดีนะคะ โดยที่ใช้เวลาน้อยกว่าใช้น้ำตาลทรายนะคะ ซึ่งตัวนั้นกว่าจะทำให้เขาข้นเหนียวขึ้นมาได้ก็จะใช้เวลามากกว่าตัวนี้ แล้วความหวานก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่นะคะ นี่ก็จะเลือกใช้ตัวนี้ได้ความหอมด้วยนะคะ เราจะเคี่ยวเขาจนกว่าเขาจะละลายนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ มีความเหนียวขึ้นนะคะ ถึงจะใส่ส่วนผสมตัวอื่นๆนะคะ หลังจากน้ำตาลละลายข้นเหนียวขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆก็นำในส่วนที่เราปั่นนะคะ เขียวๆอย่างนี้ละค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเขียวจากใบโหระพาแล้วก็ในส่วนของผิวมะกรูดด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเมื่อเราเคี่ยวทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาของเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มขึ้นมานะคะ ก็ใส่ลงไป ไฟนี่ไม่ต้องเพิ่มหรือไปลดนะคะ ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนั่นแหละค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันยังไม่แยกสีแบบนี้นะ จนกว่าจะเป็นสีน้ำตาลคาราเมลอะค่ะ เราถึงจะใส่ส่วนที่เหลือนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราจะเติมเกลือลงไปนะคะ ทำไมเราต้องเติมตอนนี้ก็เนื่องจากว่าบางทีเราต้องชิมรสชาติเขาดูก่อนนะ น้ำปลาเราอะถ้ามันเค็มเกินไป มันก็อาจจะไม่ต้องใช้เกลือเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าหญิงเลือกใช้น้ำปลาที่เขาไม่เค็มไงคะ หญิงก็สามารถเติมเกลือเพื่อเพิ่มรสชาติความกลมกล่อมได้อีกนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปก็คนให้เขาเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นนะจ๊ะ หญิงก็จะตามด้วยพริกป่นนะคะ ความเผ็ดนี้บอกเลยนะคะ คั่วเอง โขลกเอง ความเผ็ดเต็มสิบก็คือเต็มสิบเลยนะคะ ระดับแม็กซิมัมเลย แต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องตามหญิงก็ได้นะ ใครไม่ทานเผ็ดก็ลดปริมาณลงหรือใครที่ทานเผ็ดกว่านี้ก็เต็มที่ได้เลยนะคะ น้ำซุปแจ่วฮ้อนเนี่ยมันต้องมีความเผ็ดร้อน ไหนจะเป็นจากพริกหรือว่าจากพวกใบโหระพาอะไรก็มีส่วนด้วยนะคะ คือถ้าทานเผ็ดไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องใส่ในน้ำซุปเยอะก็แค่นั้นเองค่ะ ความข้นเหนียวเกือบได้ที่แล้วนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวเราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกลิ่นความหอมของน้ำมะนาวสดเนี่ยมันจะโดนกลบหมดนะ เราจะปิดเตาแล้วนะคะ หลังจากที่ปล่อยให้เขาเดือด คือเคี่ยวไปสักพักหนึ่ง ไม่ต้องถึงกับข้นมากนะคะเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวว่าเราปิดเตาพักเขาไว้ให้เย็นเนี่ย มันจะมีความข้นขึ้นอีกระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ นี่ตอนนี้ใส่น้ำมะนาวสดลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นทำการปิดเตาพักเขาไว้ให้เย็นก่อนจะเก็บใส่ภาชนะนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นโหลแก้วเนี่ยให้ต้มภาชนะก่อนนะคะ แล้วปล่อยให้โหลเย็นตัวลง แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนี่ก็จะช่วยรักษาการเก็บรักษาของเขาได้นานขึ้นนะคะ นำไปใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ ถ้าใครทำเยอะก็ได้เป็นสัปดาห์เลยนะคะ แต่ของหญิงทำใช้แค่ วันสองวันนะคะ แล้วก็ทำใหม่อยู่ตลอด เพราะว่าเราสั่งซื้อ เครื่องปรุงครั้งหนึ่งก็ทำได้หลายครั้งทีเดียวค่ะ ก็ลองไปทำทานดูนะคะ ง่ายๆค่ะ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน เดี๋ยวถ้าทำคล่องทำชำนาญแล้วก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเพื่อนๆนะคะ อร่อยมากๆ ลองไปทำทานดูนะคะ เนี่ยหญิงตักให้ดูนะคะ ความข้นเหนียวก็ประมาณนี้ จะใช้จิ้มก็ได้ หรือจะใช้เป็นเบสของน้ำซุปแจ่วฮ้อน ก็ แซ่บมากอร่อยมากนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องเล็กๆอีกหนึ่งช่องด้วยนะคะ ฮักจังอินดี้นะคะ เพื่อนๆต้องการซื้อน้ำมะขามเปียกหรือผิวมะกรูดอบแห้งนะคะ ก็สามารถคลิกซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ เจอกันใหม่ในการเข้าครัวครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า